ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงพระผงรุ่นหนึ่งเนาะก็เป็นรุ่นที่เจ้าคุณอนันต์สร้างเมื่อครบร้อยวันมรณภาพของหลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่งบางหนังสือหรือบางสื่อ หรือบางคนที่ขายพระรุ่นนี้อยู่ก็ยัดเป็นว่าทันหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ก็อ้างต่างๆนานาเนาะก็วันนี้ก็มาให้ความรู้ว่ารุ่นนี้มันไม่ทันเนาะ ก็เป็นรุ่นหลังหลวงพ่อมรณะครบร้อยวันที่สร้างออกมาแจกเนาะ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหกเนาะพระรุ่นนี้ถูกสร้างออกมา ก็มีทั้งหมดสองแบบเนาะก็สองแบบแต่เนื้อมีเนื้อผงแล้วก็เนื้อโลหะด้วยเนาะก็ให้ศึกษาดูเนาะเผื่อเกิดไปเจอก็จะได้ไม่ซื้อแพงจนเกินไปเพราะรุ่นนี้มันเล่นกันอยู่แค่ ร้อยบาทหรือไม่ก็ร้อยนิดๆเนาะไม่ได้แพงอะไรมากอ่าถ้ายัดเป็นทันก็เล่นกันแพงอ่ะห้าร้อยอัพขึ้นครับ